เฮ้ยไล่กูสุดดูหน่อย อัดกูสุดเลย
สองสองสอง
เฮ้ยเออ
น้องเขาจะตายน้องเขาจะตาย
ลอนฟิกลอนฟิกเฮ้ยดึงดึงกลับมาได้ดึงกลับมาได้
ตาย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 หมดตายหมด สวยสวยเททำน้องกวด
เฮ้ยไฟเปล่ากูล็อกได้ ล็อกได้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 
มาจ้ามาจ้าไม่พลิกมาจ้าไม่พลิกไง
กูตัดเลือด
โฟกัสกูอยู่มันโฟกัสกูอยู่สองตัว
กูเป็นหัวล่างกูเป็นหัวล่างกูเป็นหัวล่างเฮ้ย
ดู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 ได้ดูได้
เฮ้ยดูกูได้ปะ
ดูได้
สวย
ตาตาตา
เล่นดีจบได้เล่นดีจบได้
พี่ตอนนี้หายตอนนี้หายหมดตอนนี้หายหมดกูไม่รู้ยังไง
ตายแล้วตายแล้ว ล่างมันปล่อยแล้วเพื่อน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเฮ้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โตมา
อ่ะเล่นหน้า
ฉลามฉลามลงล่างเพื่อนฉลามลงล่าง
โอเคโอเคโอเค
พี่อาร์ตดึงมาหลัง
เออเดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวดึงมา
ปั๊มแตกแล้วปั๊มแตกแล้วปั๊มแตกแล้ว
ต่อกูต่อ
ฉลามไม่มีฉลามไม่มีเฮ้ย
ไอ้กูไม่ได้เดิน
กูต่อนะเว้ยกูต่อนะเว้ย
ห้าเนี่ยเพื่อน
กู
เออฉลามกูแล้วฉลามกูแล้วฉลามกูแล้ว
เออกูดูอยู่ช่วยช่วย
เออหมดกูแล้วเพื่อนเอาเลย
ดู
ดูกลางป่ะดูกลางป่ะพี่จะบีบบีบบีบเข้าข้างหลัง
เออเดี๋ยวบีบ
ไปดูร้อนหน่อยดิ เอ้ยไล่กูสุดดูหน่อย อัดกูสุดเลย
สองสองสอง
เฮ้ย
เออ
น้องเขาจะตายน้องเขาจะตาย
ลอนฟิกลอนฟิกเฮ้ยดึงดึงกลับมาได้ดึงกลับมาได้
ตาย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 หมดตายหมด สวยสวยเททำน้องกวด
อะไรกัน ดูตรงกลางอะดิ
ตโลให้
เอ็กโซ่ตาโซ่ตา
โซ่ตาโซ่ตาโซ่ตา
เอ้ยตีกลางเลย
เออฉลามเราดึงฉลามเราดึง
ฉลามฉลามฉลาม
ฉลามตีฉลามเฮ้ยกูมีกูมีฟิกอาจจะรู้เปล่า
เว็บกลางเข้าเว็บกลางเข้าเพื่อน
บนบนเข้าบนเข้าเหมือนกัน
เอ้ยดูดูพี่อาร์ตหน่อยเอ้ยฟิกแล้วแวม
แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่การฟิกการฟิก
เฮ้ยเฮ้ยตีบ้าน
ฉลามไม่มีตีฉลามไม่มีตีฉลามไม่มีตีเฮ้ย
ตีบ้านไหม
ขาดให้ขาดให้ขาดให้
ตีบ้านอะไรบ้างล่ะ
ตีเลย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 
ตีเลยตีเลย
เวฟหมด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 
ดูฉลาม
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าเอ้ยเวลการสองตัวนะเว้ย
ดึงก่อนนะดึงก่อน
ใจเย็นเมื่อกี้เลือดดังน้อยไป
เออเลือดดังน้อย
ดูดีดี
มามามาดูข้างล่างก่อนปะ
อ่าเซฟเลือดก่อนนะเว้ยเซฟสกิลก่อนก็ได้นะเว้ย
เออ
กูดันบนนะไอ้เว็บบนจะเข้าบ้านมันนะเว้ยอย่างเงี้ย
ตาย
เออ
เอ้ยโซเกี่ยว
เดี๋ยวเข้าบ้านนะเว้ยโก้
ตัวหน้าตัวหน้าไปตัวหน้าไป
ตายตามมาตามมาตามมาสวยอ่ะสวย
ไอ้รอเวฟได้นะเว้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้ฟิกยกก่อน
เอ้ยทำงานกูคอยดูกูได้รับให้เลย
รอดยกไปแล้วรอดยกไปแล้ว
ดูแบน
มันตีกันมันตีกัน
ฟิกนะไม่แบนอ่ะ
ไอ้ตีบ้านตีบ้านตีบ้านเลยตีบ้าน
เอ้ยรออันนี้
ไอ้ฆ่าก่อนปะฆ่าเดี๋ยว
ไม่ทันอะไร
เยี่ยมึงตักยากไง
พี่อาร์ตมีชนปะล่ะดูทาร่าปะ ไปดูหน่อย
โป๊ะถ้าคิวสองแล้ว
เชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ได้
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้บนต้นไม้
ไอ้ดูลินลอยมาจ้าปะ
เออไอ้สี่วิมีสกิลเอาสุด
ต้นไม้ข้างบนต้นไม้ข้างบน
ได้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 เอาสุดเลย
ดองดองดอง
อีกละ กูแทงห้าเอาละ
สวยสวยสวย
แปลงล่าง
แปลงล่าง ดูปะ
ดูเปล่า
ดู
ไอ้แทงป้อมอยู่แทงป้อมไม่อยู่สองทีสองที
เฮ้ยไอ้ตบว่าตบว่าตบว่า
ไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหวนะเพื่อนกูออกแล้ว
เออกูไม่ไหว
น่าต้องแม็กแล้ววะ
เออแทงแม็กเลยเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
แปลงล่างนะไปเรื่อย
ไอ้มีแตกมีแตกมามีแตก ไปดูดิ
ทาร่าหายตอนนี้
ต้อง
ทาร่าขึ้นเพื่อนทาร่ายังซ้าย
ใจเราสอน
ต้นไม้
รับ damage ทอนให้อยู่รับ damage ทอนให้อยู่
เออกูดึงกูดึงก่อนกูดึงมากูดึง
ปิกปิกปิก
พี่เอิร์ธผมมาดู
กูรีกูรี
เฮ้ยกูดูข้างบนดีกว่า
ทาร่าหลัง
พี่เอิร์ธสเก็ตขึ้นบนป่ะพี่
ได้นะ
เพลงรอดปะ
ไม่รอรอ
ไอ้กูสเก็ตขึ้นบนนะเว้ยดูว่า
มาเลยมาเลยมาเลยทอนสไลด์แล้วทอนสไลด์ทอนน่าจะมีฟิก
ทอนมีสไลด์มีสไลด์มีสไลด์ด้วยทอนมีสไลด์
ทาร่าติดแล้วทาร่ามีโอมด้วย
พี่เต้นนะพี่ รอเราดูหน่อย
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็น
ทอนฟิกยิง
ตอนฟิกกิ้งได้หมดแล้ว
ไม่ไหวนะเว้ย
เอ้ยไม่งั้นติดทาร่า
ไหวไหว
ระวังดีๆด้วย
ก็ดอก
ทาร่าทาร่า
ทาทาร่าใกล้มีติแล้วทาร่าใกล้มีติแล้ว
มันจะจะเจ้าเลสเราว่าน่าจะเลสเราน่าจะ
ไปพี่เพลงมาอยู่พี่เพลง
มาอยู่มาจะฟิกไว้เชื่อมว่าเชื่อมว่าฟิกแล้วฟิกแล้ว
ต้นไม้ไปรับต้นไม้ไปรับ
ติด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 
ไปอยู่
ไอ้กู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขี่มาด้วยนะเราขี่มาด้วย
ตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ต้นไม้โนฟิกต้นไม้โนฟิกเออเอาเร็วเร็วเลย
ไอ้
ลองโดนลองโดนลองโดน
ไอ้เล่นล่างต่อปะ
เลยเลยทอนติแล้ว
เอาแปลแปลป้อมบนออกไปเอ้ยไฟเปล่ากูล็อกได้
ดูอยู่
ล็อกได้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 
มาจ้ามาจ้าไม่พลิกมาจ้าไม่พลิกไง
กูตัดเลือด
โฟกัสกูอยู่มันโฟกัสกูอยู่สองตัว
ดูเพียวหน่อย
เทนเทนขวงเอ้ยต้นต้นไม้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 
มาต่อดึงก่อนดึงก่อนเอาต้นไม้สวน
อ่ะต้นไม้ก็ได้น้อยอ่ะต้นไม้ก็ได้น้อย
สี่วิสี่วิ
ดูดีๆเราเรามีดาร์กบนด้วยด้วยดูดี
เออ
ก่อนนะก่อนเลยเดี๋ยวกูดึงได้กูดึงได้กูดึงได้
ดีบ้าดีบ้าดีบ้า
กูดึงได้ชัวร์กูดึงได้ชัวร์
ต้นไม้ล้มต้นไม้ตายต้นไม้ตาย
เอ้ยเออเออ
ทอฟิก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 
ๆเราทำฟิกเรา
เออ
ไอ้ดูมาจ้า
ตายกูตายนะเพื่อนกูตาย
ดูบอลปะ
ไอ้สี่วิกูอาทอน
บอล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 เว็บเต็มบอลเว็บเต็มดูโก้หน่อยโก้เล่นได้โก้เล่นได้
เออดูก่อนไอ้ทาร่าทาร่าทาร่าโดดมาทาร่าโดดมาทาร่าน่ะ
ทาร่าตายทาร่าตายคีบเข้าแล้วจบแล้วเพื่อน
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
โอ้เออไม่ทันแล้วเพื่อน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรกูหลอดสเก็ตกูหลอดไปอยู่
กบรวบกบรวบ
อาเหยียบ
เฮ้ยเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
กูวิ่ง
ปั่นปั่นสู้อยู่ปั่นสู้อยู่
คาเฟ่ศาสตร์แล้วคาเฟ่ศาสตร์แล้ว
ดูดูกูหน่อย
ถ้าได้ตียัง
เฮ้ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแพนด้า
ไอ้ดูกูหน่อย
อะไร
เฮ้ยกบกบขวาพุ่มล็อกสี่
ไอ้โอเมนมาล็อก
กดล็อกกดล็อก
โอ้ย
เฮ้ยกบ
เออเออเล่นเออเล่น
เพียเล่นกูเพียน่ะ
เดินหนึ่งเดินหนึ่งเออ
ไอ้คาเฟ่
บังให้บังให้ดิ
รอดูได้
ปกติเจอกูปกติเจอกูปกติเจอกูเฮ้ยโอเมนวิ่งมาหายตัว
ไปดูหน่อย
ดูได้นะเว้ย
ยังไม่ล็อกนะ
อาเจอา
สวดได้ปะ
ดูดีดู
เฮ้ยล็อกกูแล้วล็อกกูแล้วล็อกกูแล้ว
รับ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 
แล้วแล้วเออเล่นไป
เอ้ยใจเย็นดูดี
โก้จะตายโก้โก้เล่นหนึ่งโก้เล่นหนึ่งเอ
เออตายเออตายเออตาย
ตัวสิ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ดูเพนได้ยังกระป๋อม
เออ
คอมเมนต์โผล่ดูป่ะ
แป๊บนึงได้ป่ะเคลียร์กลางก่อน
เข้าให้
ไอ้คาเฟ่คาเฟ่เอ้ยฟิกโลกนี่กูไอทีมโก้ดูหน่อยโก้จะตายแล้ว
โอเมนหัวล่างโอเมนหัวล่างโอเมนหัวล่างเฮ้ย
ดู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 ได้
เฮ้ยดูกูได้ป่ะ
ดูได้
สวย
ตาตาตา
แชมป์แล้วเพื่อนแชมป์
เล่นดีจบได้เล่นดีจบได้
จบได้
เออ
แชมป์อะไร
เออไอโก้ เอ็ม วี พี แน่เลย
จะได้ได้ไง
คนกันนะเพื่อนเราคนกันนะ
คนกันดูดิไอ้เราแพนด้านะกูรอตัด
เออเป็นแพนด้าเพื่อน
เอาละเพื่อน
ไปโก้ไปไปไป เอ็ม วี พี
ไปเพื่อน เอ็ม วี พี เลย
ไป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 